ละกลับมาต่อกันใน EP 5 ครับกับ The Evil Within 2 นะ โอ้เราไปดูกันต่อเลยดีกว่า นี่ก็น่าจะเป็น <coughs> แป๊บหนึ่งนะ จะหายใจ นี่ก็น่าจะเป็นchapter สุดท้ายแล้วแหละนะ ขอดูก่อน เพราะว่า มันจะมีของนะ เออ มันจะมีอยู่ทางเนี่ย เอาเข้าไปได้ ลาย แล้วไงต่อ นี่ไง แล้วก็ นี่สมบัติ ไม่มีเฮียอะไรเลย กระสุนปืนลูกซองเต็ม อีก25 นัด thank you ไล่ได้เด้อ เอาละได้เวลาตามหาไมล่า อีกครั้ง โอเค กด E <coughs>
マイラ！
ไมล่า ไปคือไอเชียนี่งอ ต้องแอบ
なんとかしないとマイラに近づけない。
อุ้ยเชี่ย ปลาผิดสัตว์เอ้ย อ๋อ บักอะไรของมึง มึงบักอะไรของมึงเนี่ยกูไม่เข้าใจ เฮ้ยกด F กด F นี่หว่าลืม เออ ยิบยิบยิบ นั่นแหละ ยิงยิงยิง ยังไงต่อ
よし。
เอาละ
遠くに行ってないといいが。
ไปกันต่อ โอ้เสียงฝีเท้าเดินเบามาก
待て、マイラ！
รอก่อนไมเลอร์ โอ้โห มีนับวันที่กูจะไม่ซวยมั้งไหมเนี่ยกูถามจริงเหอะ แอก อีกแล้วเหรอ เฮ้ย
くそ、またか。こんなことしてる場合じゃない。
มานี่นี่ โอเค อย่าเข้าเบอร์ ปึ๊บ โอ้เชี่ยลืมไปว่าเป็นหลุม อ๋อเก็บไม่ได้แม่งเต็ม ไม่เห็นกูหรอกไม่เห็นกูหรอก อย่าเข้าเบอร์ <laughs> ไม่เห็นได้ไงวะ เสียบเสียบ เอาเห็นกูอีก โอ้ยเหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งบอโอ้โหแม่ง body block ใส่กูอีก นี่ เสียบแม่งเลยสัตว์ เหยียบแม่งเลยนี่ โอเคไอ้เหี้ยเข็มใหญ่หมดอีก เข็มเล็กแล้วกัน มัน ต้องอีกหลอดนึง อ่ะเชี่ย จริงกูกดอย่างนี้ก็ได้นะ ข้ามใหม่ก่อน แล้วก็ครับ โอเคไปลุย แล้วก็
いた。
เจอแล้ว โอ้โห เหี้ย ไอ้ดูเวอร์ชันเนี้ยมันคล้ายๆเหมือนผีไร้หัว
嘘だ。
ไม่ใช่ โอเคบังคับให้กูบวกสินะ ไม่ได้ผล สบายเลยเอ้ยเหี้ย skill ในการยิงปืนในกูห่วยแตกจริง อ๋อตายแล้วอ่ะ ตายง่ายเนาะ
これで最後にしてくれ。
ขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันเนอะ เอาลง เอาไงต่อ skip เลยแล้วกันไม่รอ
マイラを何とかしないと。
ต้องทำอะไรสักอย่างกับไมล่าแล้ว มันจะเป็นเมืองเก่าเนี่ย ยูเนียน
あれはうちか。
นั่นบ้านเราเหรอ เฮ้ย
きっとあそこだ。もう戻れない。
คงหนีไม่ได้แล้ว chapter 16แล้วโอเค ตรงนี้เหรอ อ๋อนี่ไง
油断してるわ。ユニオンも正常に動作しているから監視が緩い。今しかない。
気づかれずにリリーを解放できるでしょ
う。やろう。最初から裏切るつもりで。
แผนของมันตั้งแต่แรก มันเป็นแผนของมันตั้งแต่แรกแล้วอะ ไป
エズメラルダがユニオンに入った。指示を待ってる。
行きましょう、マイラ。時間だ。
本当にいいの？一度コアになったらあなたはもう。
ไปเลยดีกว่า
マイラはコアになるつもりなのか。なぜだ。
いたわ。セオドア、早く。何をしているの？
本気で計画に協力すると思いましたか。
มันเป็นแผนของมันตั้งแต่แรกอะ
この時から崩壊が始まったのか。
逃げて、隠れるのよ。必ず迎えに行く。
โอเคเราขึ้นบ้านไปเลย
何をしているのですか。
娘を守るのよ。
マイラがリリーを守ってくれた。なのに今度は危険にさらすつもりか。
ชอบมากเลยมุมกล้องแบบนี้ ถ่ายไม่ได้แบบอิสระมาก ดีดีดีชอบชอบชอบ เอาละ ไปเราไปเจอบอสกันเลยดีกว่า <laughs>
なんてこった。
นั่นจะกด รอยเหี้ยอะไรครับก็ยิงดิ
やめろマイラ、
ยิงแม่ง
自分を取り戻してくれ。
โอ้โหแม่ง คืน โอ้โหไม่ work ว่ะ มันปิดไว้
俺は
ยิงมัน
君にこんなことしたくない、マイラ。
มันคือจุดอ่อนของมันอะ โอ้ยเจ็บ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  ไอเชี่ยลูกซองมันระยะใกล้ อย่างนี้เรียน ยิงยิงยิง สู้ยากใช่ไหม
彼女を連れて行く資格はない。
แต่ที
くそ。
มันเหยียบได้นี่เหยียบได้แบบ โอเคทำลายพวกนี้ให้หมดก่อน โอ๊ย
マイラ、まだそこにいるんだろう。
หลายช็อตเลยนะมึงเนี่ย ไงกูก็โดน damage อยู่ดีป่าวะ เชี่ยเจ็บ โอ้โห เชี่ยแม่งอยู่เฉยๆไม่เป็นหรือไงวะ คงโดนแน่มั้งอ่ะ ทำไงดีวะ โอ้โห เดี๋ยวควันหน่อย โอ้โห กูเสียยาอีกแล้วเนี่ย อันนี้ต้องยิงอันนี้ต้องยิง ยิงตรงนี้อันนี้ต้องยิง โหแล้วมุมกล้องนี้ โอ้ยแม่งใส่ไป แม่งใส่ไปใส่มาไอ้เหี้ย โหแม่งงอก อันนี้งอกอะไรมาอีกอะ
こんなこと望んでない。
ยิงจุดอ่อนมาอย่างเดียวอะ ให้มันเรืองแสงก่อนให้มันเรืองแสงก่อน โอ้โห กลัวมันลากเนี่ย นี่ไง กูว่าแล้ว โอ๊ย โอ้โห ยากชิบเป่งเลยวะ โอ้โห ยิง โอ้ยเหนื่อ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 ยแน่เหนื่อยแน่ ยิงจุดอ่อนไม่ได้เลยอะ บัดซบเอ้ย ยิงไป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  โอ้โหแม่ง ไม่ใช่โทษสถานสะเทือนเลย แมกนัมไอ้เหี้ยต้องให้นัดเดียวแตกก่อนใช่ไหม อ่ะคราวนี้เหลืออะไรอ่ะ เหลืออะไรอีก อ่ะ หน้าละตอนนี้น่าจะเป็นหน้า แตกที่ เกลียดดูคัดซีนเราจะข้ามไปเลย อันนี้เอามาเล่นให้เพื่อแบบให้มันจบเล่นเอามันส์นะ
家へ行くんだ。
chapter 17แล้ว นี่ก็น่าจะแบบว่าสุดท้ายแล้วล่ะ
あと少し。
อีกนิดนึง
無事でいてくれ。
ขอให้ปลอดภัยที่เธอ ตรงนี้ต้องยิง ไอ้เชี่ยเจ็บ
断る。そっちが引きなさい。最悪。
ไอ้เชี่ย ลืมรีโหลดสัตว์เอ้ย ไอ้เชี่ยลูกหมดอีกเอ้ยลืมใส่ลูก เชี่ยแม่งสายจัดเลย อ๋อลูกหมดอีกแก ตายทีเหี้ย ออกมา เออ จะตายเหี้ย
早くしないとまだ来るわ。くそ。
อายิงอย่างเท่ ชอบการตัดไปตัดมาเนี่ยแหละ
リリー、上の自分の部屋か。
เอาละ รับลิลี่เรียบร้อย
緊急事態発生、緊急事態発生、アルファ1緊急緊急事態発生、緊急事態発生、アルファ1緊急事態。
ไอ้เหี้ยลูกหมดอีก
目標を発見、射殺しろ。
行かせてくれそうにないわね。
เฮ้ยเหี้ย
手榴弾発射するわね。
ขว้างระเบิดอีกแล้ว อยากชิบหาย โอ้ย ขว้างระเบิดอีกแล้ว อะไร cover แม่งเอ้ยลูกบดไวจังวะ1 2 3 4 5 5นัดเองอะไรวะ4 5 6นัด <coughs> ออกมา ไม่ได้เหรอ
ステムルームに行かなきゃ。
治安部隊はステムルームに向かってください。
降りないと。待ってて、セバスチャン。
รอก่อนนะเซบาสเตียน ไปเลย
あと少しよ。
อีกนิดนึง
治安部隊はステムルームに向かってください。
うまくいくわよね、マイラ。
หวังว่ามันจะ work นะไมล่ะ
セバスチャン。
キッド、リリーを連れてきた。どこに行けばいい？
ルームに向かって。
わかった。マイラを置いてきた。知ってるだろうな。
อยากหันหลังกลับไปนะแต่ว่า
時間がないわ。
頼むぞ、キッド。
ไปเลยดีกว่า เราหันหลังกลับไปไม่ได้ละ
大丈夫だ、リリー。あと少しだ。
ไม่เป็นไรนะลิลี่ อีกนิดนึงจะถึงแล้ว กูดูทรงว่าไม่นิด
まずい。
<coughs> มันเป็นรอยแตกๆวะ
頼む。
ขอร้องละ อุ้ยเฮีย โอ้ยเฮียอุ้ย
すぐ帰れるからな。
จะถึงแล้ว
あと少しの辛抱だ。
โอเค ถึงที่ทำงานออฟฟิศแล้ว โอเคไป ก็เรียบร้อย มันมีช่วงเบื้องหลังเนี่ย จริงมันควรมีภาคต่อเนี่ยมัน system มันกลับมาอีกครั้งเนี่ย save แค่3ครั้ง ได้4ชั่วโมง Classic Mode โอเคก็ขอขอบคุณที่มารับชมครับก็นี่น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วในการเล่น The Evil Within นะ ไว้เจอกันโปรเจกต์หน้าครับผม บาย